ชนที่รักประชาธิปไตยทุกคนค่ะ วันนี้ที่เราได้ออกมายืนตรงนี้เพราะเรารักประชาธิปไตยของเราค่ะ คุณสุเทพเทือกสุบรรณคุณไม่มีสิทธิ์มาริบรอนประชาธิปไตยของคนส่วนใหญ่ของประเทศไทยนี้นะคะ คุณเป็นแค่กลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่บอกว่าคุณเป็นมวลมหาประชาชน แล้วคุณออกมายืนอยู่ในกรุงเทพที่แท้ที่จริงแล้วพวกคุณเป็นมวลมหาประชาชนที่มาจากภาคใต้ใช่ไหม พวกคุณไม่ได้รับความเดือดร้อนอะไรเพราะพวกคุณไม่ได้ทำงานอยู่ในกรุงเทพมหานครใช่ไหมคะ ทุกทุกคนที่นี่ทำงานที่นี่เรียนอยู่ที่นี่กรุงเทพมหานคร ดิฉันเองเป็นคนกรุงเทพมหานครมีสิทธิเลือกตั้งอยู่ในเขตกรุงเทพของมหานครนี้ ดิฉันอยากให้เคารพสิทธิของดิฉันบ้าง ดิฉันไม่ได้บอกว่าดิฉันจะเลือกใครแต่ดิฉันมีสิทธิ์จะเลือกทุกคนที่ลงรับสมัครผู้แทนราษฎรทางนี้ค่ะ ดิฉันขอฝากบอกเอ่อพวกที่จบ การศึกษาที่สูงสูง มีเงินทุกคน ทุกคนกินข้าวที่ปาก กินข้าวเหมือนกันเข้าห้องน้ำเหมือนกัน มีมือเหมือนกันไม่ได้มีอะไรมากมายไปกว่ากันหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงต้องเคารพซึ่งกันและกันอย่าดูถูกเหยียดหยาม และอย่างนะคะ ทางพรรค ประชาธิปัตย์เองหรือว่าคุณสุเทพเทือกสุบรรณและแกนนำกปปสต่างๆหยุดวาทกรรมที่ทำร้ายคนในประเทศเราได้แล้ว คุณอย่าอ้างว่าคุณรักประเทศเป็นคนเดียว หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงที่นี่ทุกคนมีค่ารักประชาธิปไตยเท่ากันรักประเทศไทยเท่ากัน มีสถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขและเราทุกคนก็รักพระมหากษัตริย์ทุกคน คุณอย่าเอาคำว่าพระมหากษัตริย์มายัดเยียดว่าเราไม่รักพระมหากษัตริย์ เรามายืนตรงนี้ ใช่อย่าผูกขาดความจงรักภักดีว่าพวกคุณจงรักภักดีทุกคน คุณไม่ได้รักคนเดียว คุณไม่ได้เป็นประชาชนคนเดียวถ้าคุณคิดว่าคุณเป็นมวลมหาประชาชนคุณรักและเคารพคนทั้งประเทศ รักประเทศจริงๆคุณช่วยกลับเข้ามาในระบอบ ประชาธิปไตยไม่ใช่ว่าเดินบอยคอต เพราะคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมว่าพรรคของคุณจะไม่มีสิทธิ์ชนะการเลือกตั้ง คุณถึงทำตัวแบบนี้ อ้างว่าประเทศสูงส่งแต่สุดท้ายมันจะล่มจมเพราะพ วกคุณ การกระทำของพวกคุณนั้น เป็นการกระทำที่ป่าเถื่อนมาก ปลุกปั่นปลุกระดมคนไทยให้แตกแยกกัน ทุกวันนี้สยามไม่ใช่เมืองยิ้ม สยามแตกแยก คุณอ้างเสื้อแดงเลวชั่ว มันไม่ถูกต้องนะคะ เสื้อแดงถ้าถามว่าถ้าคุณเลือกตั้งมาประชาธิปัตย์ได้เรายอมรับ ใครเลือกตั้งมาจากเสียงประชาชนข้างมากเรายอมรับ ทุกๆคนในประเทศไทยก็ต้องยอมรับเสียงข้างมาก ค่ะ เดี๋ยวขอเข้าพิธีก่อนนะคะ เพื่อเราจะได้ร่วมแสดงออกถึงพลังของประชาธิปไตยที่แท้จริงนะคะ ขอบคุณค่ะ